วันนี้ใกล้สู่ช่วงของเทศกาลตรุษจีนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งทางกรุงเทพมหานครเองก็ได้มีการกำชับสถานที่และกิจกรรมต่างๆ ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับ ต้องเข้มงวดมาตรการ COVID Free Setting ครับ พลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงศ์รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานในการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การระบาดโควิด -19 กรุงเทพมหานครนะครับ โดยมีผู้บริหารของกรุงเทพมหานคร คณะทำงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ในที่ประชุมได้รับทราบสถานการณ์การระบาดการติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ที่มีจำนวนผู้ป่วยมากกว่า 1,000 คนต่อเนื่องเป็นวันที่ 6 แล้วนะครับโดยข้อมูลวันที่ 25 มกราคม 2565 พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน 1,269 ราย มีผู้เสียชีวิต 2 ราย ผลการดำเนินการทีม Bangkok CCRT นะครับ ระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม 64 ถึง 24 กรกฎาคม 65 ลงไปที่คัดกรองชุมชนแล้ว 6,423 แห่ง มีประชาชนเข้ารับบริการจำนวน 563,579 ราย แบ่งเป็นการให้บริการวัคซีนจำนวน 297,851 ราย และการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK จำนวน 237,545 ราย ผลพบเชื้อรวมสะสม 11,064 ราย ผลการดำเนินงานของศูนย์พักคอย เพื่อส่งต่อที่เปิดให้บริการ 25 แห่งจำนวนเตียง 3,304 เตียง ปัจจุบันมีผู้ป่วยครองเตียง 487 ราย คงเหลือ 2,817 เตียง และกำลังจะเปิดเพิ่มอีก 15 แห่ง จำนวน 1,691 เตียงสำหรับสถิติผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ที่ทำการแยกกักรักษาตัวที่บ้านหรือว่า Home Isolation รายใหม่วันนี้มีจำนวน 467 ราย อยู่ระหว่างการรักษารวม 5,155 ราย ซึ่งผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาแบบ Home Isolation และ Community Isolation ในขณะนี้ไม่พบรายงานผู้ป่วยที่เสียชีวิตทั้งนี้ที่ประชุมได้มีการกำชับให้ทุกหน่วยงานเร่งประชาสัมพันธ์ในส่วนของมาตรการป้องกัน ควบคุมการระบาดตามมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร หรือ COVID Free Setting สำหรับการจัดกิจกรรมในช่วงของเทศกาลตรุษจีนระหว่างวันที่ 28 มกราคม ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์นี้ในสถานที่หรือว่ากิจกรรมที่มีความเสี่ยง อย่างเช่นร้านอาหาร ตลาด ศาลเจ้า หรือสถานที่ที่มีการรวมกลุ่มกันของเครือญาติ พร้อมกับเน้นย้ำให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวต้องรักษามาตรการป้องกันโรคส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัด รวมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชาสัมพันธ์แนวทางการคัดแยกขยะมูลฝอย 3 ประเภท ได้แก่ขยะติดเชื้อ ขยะทั่วไปและขยะรีไซเคิล ให้กับสถานที่แยกกักตัวที่บ้าน โรงพยาบาลสนาม สถานที่แยกกักตัวในชุมชน สถานที่กักกันนะครับ ซึ่งทางราชการกำหนดและหอผู้ป่วยเฉพาะกิจดำเนินการคัดแยกมูลฝอยตามแนวทางเพื่อนำไปรวบรวมและกำจัดอย่างถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลต่อไปนะครับ ก็เป็นการประชุมหารือกันในหลายภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้ใกล้ถึงช่วงของเทศกาลวันตรุษจีนแล้วนะฮะ ก็จะมีการกำชับสถานที่แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่จะจัดขึ้นก็ต้องอยู่ภายใต้มาตรการความปลอดภัยสำหรับองค์กรหรือว่ามาตรการ COVID Free Setting นะครับเพื่อเป็นการป้องกันควบคุมการระบาดโควิด -19 ให้ได้มากที่สุดครับ